ค่ะ ก็เอ็กเครปนะคะรสหมูหยองอร่อยมากเลยค่ะ กรอบแล้วก็เอ่อรสชาตินุ่มละมุนค่ะ กินแล้วมีความสุขมาก ค่ะ
เอ๊ะเคฟนะคะ อร่อยมากคือมันไม่ได้แบบกรอบจนแบบบาดคออย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารสชาติอะมันแบบมีความนุ่มละมุนคือแบบไม่ใช่แค่คนต่างชาตินะคะ คนไทยก็กินได้ค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะกรอบกรอบอร่อยมากค่ะ ไม่หวาน ไม่บาดคอเลยค่ะชอบมาก
ไงบ้างคะ
ก็ <laughs> อร่อยมากค่ะ
ชอบรสอะไรคะ
ชอบสาหร่ายค่ะ คือตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เข้ากัน แต่ว่ามันแบบรสชาติดีมากเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าคือเพราะว่าตอนนี้ไออยู่ แล้วก็คิดว่ามันน่าจะแห้งๆหรือเปล่า แต่ก็ไม่เลยค่ะ แบบกินแล้วไม่ไอเลยแบบดีมาก
ค่ะ คือชอบทุกรสเลยค่ะ <laughs> คือตอนแรกคิดว่า เอ๊ะเครปทำไม เหมือนที่พี่บอกว่ามันเป็นเหมือนเครปแบบเครปผสมของญี่ปุ่นของไทยนี่หนูก็คิดไม่ออกว่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเครปญี่ปุ่นก็นุ่ม เครปไทยก็ ออกกรอบๆหรืออะไรเหมือนโตเกียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมขนมโตเกียวหนูก็แบบเอ๊ะคิดภาพมันคิดไม่ออกจริงว่าเป็นยังไง แต่พอกินปุ๊บมันเออมันเหมือนแบบเหมือนมันผสมเข้าด้วยกันค่ะแบบก็ไม่เชิงแบบกรอบไปเลย แต่มันก็มีความแบบ texture นุ่มๆด้วยค่ะเหมือนแบบค่ะกำลังดีแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่หวานเกินไปอะค่ะ ใช่ค่ะรู้สึกโอเคชอบค่ะ
ค่ะ
ค่ะรู้สึกว่าชอบ ชอบกลิ่นแล้วก็ ความความกรอบที่พอดีพอดีค่ะ ก็ค่ะ
ชอบรสอะไรคะ
ชอบเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ที่ทานไป
หมูหยองหมูหยอง
รสเนี้ยค่ะรสหมูหยอง
หมูหยอง
หมูหยอง
ค่ะก็ชอบรสชาติช็อกโกแลตนะคะ มันไม่ได้หวานเกินไป แล้วก็มีความหนาที่กำลังดีค่ะทานแล้วอร่อยมากเลยค่ะ
ให้ดูว่าได้มาเมื่อกี้ กินหมดแล้วนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะ ก็รสชาติแบบ กรอบๆกรอบนอก แล้วก็เหมือนจะมีความนุ่มๆด้วย แต่ก็ ไม่ได้ คือกรอบไหมกรอบแต่ไม่ได้กรอบแบบแข็งขนาดนั้นนะกรอบกำลังพอดี texture กำลังพอดีเลย อ่าหนูกินมาสองรสชาติก็คือรสช็อกโกแลตกับรส original หนูคิดว่ารส original มีความหอม หอมกว่า แล้วก็ช็อกโกแลตอ่ะเราจะติดมาว่าเออช็อกโกแลตเนี่ยมันอาจจะหวานแต่จริงๆอ่ะไม่ค่อยหวานมากอร่อยกำลังดีเลย
ค่ะก็ก็ได้กินรสช็อกโกแลตอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตอนตอนที่กัดไปเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันจะกรอบแบบว่าฝืดคอแต่พอจริงๆแล้วคือมันมันมันไม่ได้ฝืดคอเลยอะคือแบบ เหมือนที่เพื่อนบอกค่ะคือมันกรอบเหมือนแบบเหมือนกรอบแบบกรอบแต่ว่าเหมือนนุ่มๆเออนวลๆใช่ใช่คือแบบไม่ไม่เคย จะเรียกว่าไงคือแบบเหมือนแบบ แทบจะไม่เคยได้กินขนมแบบนี้มาก่อนเลยอะค่ะใช่แล้วก็ ก็เหมือนกับเพื่อนค่ะก็คือได้กินรส original กับช็อกโกแลตแต่ว่าชอบช็อกโกแลตมากกว่าคือเหมือนช็อกโกแลตเหมือนมันมีเหมือนมันไม่หวานไม่หวานด้วยใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆ original ก็ไม่หวานแต่เหมือนช็อกโกแลตเหมือนมันมีรสแบบเหมือนขมยังไงดีอะขมขมนิดนึง
รสชาติช็อกโกแลตเนาะ
ใช่รสชาติช็อกโกแลตขมขมนิดนึงซึ่งหนูชอบจุดนี้ค่ะ
ใช่